สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ห้าเช้าเล่าเรื่องค่ะ วันนี้อยู่กับอ้อมแล้วก็คุณฝ้าย คุณฝ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณฝ้ายค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะ
วันศุกร์แล้วแต่วันนี้ของเราเนี่ยตลอดทั้งรายการเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ รวมถึงช่วงที่สองวันนี้นะคะ ใครที่กังวลเกี่ยวกับสายพันธุ์ต่างๆ ที่เข้ามาในเมืองไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือและสายพันธุ์อินเดียนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าความแตกต่างของสายพันธุ์นี้น่ากลัวขนาดไหน
ค่ะ
และที่สำคัญวัคซีนที่เรามีอยู่ตอนนี้สามารถที่จะครอบคลุมสองสายพันธุ์นี้ได้ไหมในช่วงที่สองค่ะ
ส่วนช่วงที่สามค่ะ ใครที่บอกว่ากลัวเหลือเกินโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานเอ่ย โรคอ้วนเอ่ย แล้วก็โรคอื่นๆอีกมากมายที่มันจะทำให้อาการโควิด
ค่ะ
สิบเก้า น่ะมันรุนแรงมากกว่าเดิม เบรกที่สาม เรามีสิ่งดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรอะโรเวล่าค่ะ เขาจะช่วยเกี่ยวกับการดูแลบุคคลกลุ่มเสี่ยงได้อย่างไรในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ต้องมาติดตามในช่วงที่สามค่ะ
ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ช่วงแรกเช่นเคย เราต้องมาอัปเดตข่าวหน้าหนึ่งกันก่อนนะคะ วันนี้มาเริ่มต้นกันที่หนังสือพิมพ์ Daily News ค่ะ คนกรุงแห่จองฉีดวัคซีนไทยร่วมใจกว่าล้านราย อัศวินปลื้ม วันแรกถึง เจ็ด มิถุนายนประเดิมแอสตราค่ะ ส่วนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ ชิโนฟาร์ม ยี่สิบ ล้านโดสเสนอขายราชวิทยาลัย และปิดคดีหวยออนไลน์ต้องชดใช้ หนึ่งจุดหก พันล้านค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตยอดผู้ติดเชื้อกันนะคะตัวเลขก็ยังคงเยอะอยู่นะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะติดเชื้อรายใหม่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนะคะ แบ่งเป็นคนที่อยู่ภายนอกนะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ราย และในเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ราย ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังเยอะอยู่นะคะ
ค่ะ
สามสิบสี่ รายทีเดียวค่ะ
พูดถึงเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้า สายพันธุ์ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แต่ข่าวออกมาล่าสุดคือสำนักพิมพ์ของอังกฤษนะคะ เขามีการตีพิมพ์ข่าวนี้ เพราะบอกว่าในอังกฤษพบเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ไทยค่ะ
ค่ะ
สายพันธุ์ไทยแปลว่าพบครั้งแรกในประเทศไทย แต่เขาพบจากคนไทยที่เดินทางมาจากอียิปต์เข้าไปในอังกฤษ
ค่ะ
ล่าสุดในอังกฤษพบสายพันธุ์ไทยแล้ว หนึ่งร้อยเก้า ราย แต่ว่ารายละเอียดอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวต้องรอจาก ทางองค์การอนามัยโลกอัปเดตอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แถลงอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งค่ะ
ถูกต้องนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เห็นว่าคึกคักกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะคุณฝ้ายขาแห่จองวัคซีนกันนะคะคนไทยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ของไทยร่วมใจเขาเปิดให้คนกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ทุกคนที่มีทะเบียนบ้านนะคะ เป็นคนกรุงเทพมหานครสามารถลงทะเบียนได้ พอเปิดให้ลงทะเบียนเท่านั้นล่ะ คนแห่ลงเยอะมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เมื่อวานนี้ทะลุ หนึ่ง ล้านคนเลยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เนี่ยชาวกรุงแห่ลงทะเบียนไทยร่วมใจ เนื่องจากว่ากทมเขาร่วมมือกับภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะ เขาเปิดระบบให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีน ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมานะคะ พอเมื่อวานเปิดเป็นวันแรกคนแห่ลงเยอะมากค่ะ คือเขาจะเข้าไปลงทะเบียนไว้ก่อน รอสักครู่เดี๋ยวจะมี เอส เอ็ม เอส ตอบกลับมาเพื่อให้เราเลือกสถานที่ และ
ค่ะ
เลือกวันที่คุณต้องการไปฉีด ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ เขามีหลากหลายช่องทางคุณเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะ แล้วก็ ดอท คอม อีกหนึ่งอันใครมีแอปพลิเคชันเป่าตังคุณเข้าไปได้เลยค่ะ เลื่อนลงมาให้ถึงล่างสุดนี่ และคุณก็กดเข้าไป อีกหนึ่งที่ใครบอกว่าไม่สะดวกในการเข้าแอปพลิเคชัน ไม่สะดวกในการเข้าเว็บไซต์ไปที่ร้านสะดวกซื้อก็ได้ เขาเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม และจะเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนวันแรกก็คือ เจ็ด มิถุนาค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ความต้องการในการฉีดวัคซีนของประชาชนมากมายเหลือเกินนะคะ ดูจากเมื่อวานยอดจองวันเดียวหนึ่งล้านสองแสนรายไปเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่อยากให้จับตาดูค่ะบ่ายนี้นะคะ เพราะว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์วันนี้เตรียมแถลงข่าวในการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกซีโนฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะจะมีการแถลงข่าวนะคะ โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ซึ่งจะมีการแถลงในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ถนนแจ้งวัฒนะซอยเจ็ดค่ะ ซึ่งก่อนที่จะมีการแถลงก็จะมีกระแสข่าวเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทั้งเรื่องของเอกสารของบริษัทจัดหาวัคซีน และเรื่องของหน่วยงานภาครัฐ กรณีการจัดซื้อยังไงค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ เรามารอฟังคำตอบอย่างชัดเจนกันทีเดียวดีกว่านะคะ เพราะการที่จะนำเข้าวัคซีนชิโนฟาร์มในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราจะต้องมาอัปเดตกันในเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จับจ้องกันอยู่นะคะ
ใช่
บ่ายนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า คุณจำคลัสเตอร์ใหม่ที่เพชรบุรีได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ที่มีแรงงานต่างชาตินะคะ แรงงานชาวเมียนมารวมไปถึงแรงงานไทย
ค่ะ
ที่ทำงานอยู่ในบริษัท แคลคอม อิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ติดโควิด สิบเก้า กันเยอะมาก เขาก็เลยมีการปิดโรงงานค่ะ
ค่ะ
และทำเป็นโรงพยาบาลสนาม ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เนี่ยเขาเกิดการประท้วงขึ้นมาเพราะมีการใช้ไฟเยอะ
อืม
พอใช้ไฟเยอะเสร็จปุ๊บ ไฟดับที่โรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
เขาก็บอกว่าร้อนมาก แล้วมันก็ดับนานกว่าสิบสองชั่วโมง
อืม ค่ะ
อยู่กันไม่ได้ค่ะ ออกมาประท้วงบริเวณหน้าโรงงานนะคะ ก็ทำให้โกลาหลกันใหญ่เลยค่ะ
อืม
ซึ่งคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์พอเห็นแบบนี้
ค่ะ
ขอถอนตัวเลยนะคะ
ค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นแรงงานที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามแต่เหตุผลที่ทำไมไฟมันถึงดับเนื่องจากว่าต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ จุดนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ
ใช่ค่ะ
คือเขาไม่ใช่จุดคือ
เป็นชั่วคราวอ่ะอืม
เป็นชั่วคราวใช่เขาจัดขึ้นมาชั่วคราวและแต่ละคนแต่ละเตียงที่มีผู้นอนอยู่เป็นผู้ป่วยเนี่ยนี่ที่เห็นภาพนี่คือผู้ติดเชื้อทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้พัดลมเราเข้าใจช่วงนี้อากาศร้อน
อืม
คือหนึ่งคนก็มีพัดลมหนึ่งตัว
ค่ะ
นอกจากนั้นสายชาร์จสายชาร์จโทรศัพท์มือถือสายชาร์จ
อืม
iPad สายชาร์จกาต้มน้ำสายชาร์จกระทะไฟฟ้า
อุปกรณ์เครื่องครัว อ่า มากันเต็มค่ะ
คือเยอะมาก และพอใช้กันอย่างเงี้ยทุกคนใช้พร้อมกันไฟมันดับค่ะพอไฟดับเนี่ยเขาก็ออกมาประท้วงเขาบอกว่าช่วยดูแลเขาให้ดีกว่านี้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะคะนอกจากว่าเรียกร้องในเรื่องของไฟฟ้าแล้ว
อืม
เรียกร้องเรื่องของอาหารเนื่องจากว่าคนที่อยู่ภายในนั้นส่วนใหญ่เป็นแรงงานพม่าแรงงานเมียนมาขอกับข้าวกับปลาให้เป็นข้าวของพม่าได้ไหมข้าวของเมียนมาได้ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กับข้าวไทยมาเขากินไม่ได้อันนี้คือข้อเรียกร้องนะคะแต่ล่าสุดนี้เนี่ยเบื้องต้นทางการไฟฟ้าของเพชรบุรีรวมไปถึงโรงงานมีการประสานงานเข้าไปเอารถปั่นไฟเข้าไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนนี้มีการจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเบื้องต้นสามารถให้ใช้ไฟได้แล้วส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเข้าไปแก้ไขให้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ถูกต้องนะคะ ก็หลายคนกังวลเป็นห่วงเพราะว่าน่ากลัวจริงคุณแต่ละคน่
ใช
ผู้ติดเชื้อเป็นพันรายนะคะ มารวมตัวแล้วก็ตะโกนตะโกนกันแบบนี้ใส่แมสบ้างไม่ใส่แมสบ้างนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทางการก็ต้องจับตาดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนกันต่อค่ะ
สักครู่ค่ะ
วันนี้ไม่มีคลื่นเลยฮะ
นิ่งเลย
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า เปรี้ยวซ่าสะใจในแบบตัวเอง ซัมเมอร์นี้สดชื่นด้วยสิงห์เลมอนโซดา
กาแฟมาแล้วครับ
ลูกค้าน่ารักธุรกิจก็ดี ถ้าไม่มีที่เก็บเงินนะกระจายมาที่บัญชีเพื่อนๆก็ได้นะ
เงินอยู่กับพวกคุณผมก็ไม่ได้ดอกเบี้ยเหมือนฝากกับธอสนี่ครับ ฝากเงินกับธอสเนี่ยผมได้ดอกเบี้ยสูง เงื่อนไขก็ดี ดูนี่ครับ แอปพลิเคชัน จี เอช บี แอล Control ชีวิตยุคใหม่ให้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินชำระเงินกู้ ดูใบเสร็จ ผมมีทีเด็ดมากกว่านี้ นี่คือสลากออมทรัพย์ธอสดอกเบี้ยดี ยังใช้เป็นมรดกได้อีกด้วยนะครับ
รออะไรกันล่ะ ไปธอสกัน
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยให้คนไทยมีบ้าน
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวองเต้ นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
คุณผู้ชมค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราตอนนี้มีหลายสายพันธุ์เลยทีเดียว เริ่มต้นกันที่สายพันธุ์อู่ฮั่นนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สายพันธุ์อังกฤษนะคะ บราซิลค่ะ และอีกสองสายพันธุ์ที่หลายคนกังวลมากๆตอนนี้คือแอฟริกาใต้และสายพันธุ์อินเดีย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ โดยเฉพาะสองสายพันธุ์หลังนะคะ สายพันธุ์อินเดียและแอฟริกาใต้ว่าวัคซีนที่เรามีอยู่ณตอนนี้สามารถที่จะครอบคลุมสองสายพันธุ์นี้ได้หรือไม่ และสองสายพันธุ์นี้แตกต่างและน่ากลัวขนาดไหนกับแขกรับเชิญที่ตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับนายแพทย์เจตศิรธนานนท์ประธานกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาสวัสดีค่ะคุณหมอเจ สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณฝ้าย สวัสดีครับคุณอ้อม สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณหมอขาเดี๋ยวถามก็ขอถามก่อนเลยว่าปัจจุบันที่มันเข้ามาในไทยห้าสายพันธุ์คุณหมอว่าสายพันธุ์ไหนน่ากลัวที่สุดคะ
ค่ะ
ผมว่าสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยที่เราเจอกันมาตลอดในช่วง
ค่ะ
เวฟสามเนี่ย มันเป็นสายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเราดูจากตัวเลข
อืม ค่ะ
ของการติดเชื้อในแต่ละวัน เราดูตัวเลขของผู้เสียชีวิตในแต่ละวันเนี่ย มันตัวเลขมันสูงมากเมื่อเทียบกับในเวฟที่หนึ่งกับเวฟที่สองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ
แล้วแล้วแอืฟริกากับอินเดียที่เขาบอกว่ามันจะสร้างความรุนแรงให้กับผู้ป่วยมากกว่าเดิมสองสายพันธุ์นี้มันมันน่ากลัวขนาดไหนคะคุณหมอคะ
ม
คือไอ้ความรุนแรงเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นที่ยืนยันนะครับ เพราะว่าประการแรกเนี่ยเราต้องดูไอ้ตัวเลขของการระบาดในในประเทศต่างๆที่ที่เราพบ
ค่ะ
เช่นสายพันธุ์อินเดียเราก็เห็นว่าอินเดียมีการระบาดสูงมากมีอัตราการเสียชีวิตเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ในประเทศอังกฤษนะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่เราเรียกว่าสายพันธุ์ของอังกฤษนะซึ่งสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขของการฉีดวัคซีน อังกฤษก็ฉีดวัคซีน ซึ่งซึ่งวัคซีนหลักๆก็จะมีสองตัวคือ แอสตราเซเนกากับไฟเซอร์
ค่ะ
ซึ่งก็ปรากฏว่าสามารถควบคุมการระบาดได้
ค่ะ
ค่อนข้างดีตอนนี้อังกฤษเนี่ยก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อแต่แต่ละวันก็ประมาณ สองสาม พัน แล้วก็เสียชีวิตก็เป็นตัวเลขที่ไม่เกินไม่เกินสองหลักอยู่ในหลักเดียวตลอดนะครับ
ค่ะ
อืม
แอฟริกาใต้ก็อาจจะดูตัวเลขที่การระบาดแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับว่าตัวเลขที่ผิดแผกไปจากประเทศอื่นๆเขามากเพียงใดครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วตอนนี้วัคซีนที่มีอยู่ในเมืองไทยอย่างสองตัวนะคะอย่างที่เราทราบกันอยู่ก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาเนี่ยค่ะคุณหมอคิดว่าสองตัวนี้สามารถที่จะจัดการกับเชื้อต่างๆทั้งสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือว่าสายพันธุ์อินเดียหรือว่าสายพันธุ์อังกฤษได้ไหมคะ
ก็คิดว่ามันยังได้ผลอยู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยที่บอกได้ชัดเจนว่าประสิทธิภาพมันจะลดลง มากน้อยแค่ไหน
อ
นะครับ
ค่ะ
ืม
แต่ว่าโดยหลักหลักการของการฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือจากให้ งานวิชาการขององค์การอนามัยโลกนะฮะเขาก็บอกว่ามันสร้างภูมิต้านทานนะครับชนิดที่เรียกว่ากว้างในวงกว้างไม่ใช่เฉพาะ นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย การกลายพันธุ์เนี่ยนะครับไม่ควรจะทำให้ ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ย เท่ากับศูนย์หรือหายไปโดยสิ้นเชิง
อื
คือมันยังได้ประสิทธิภาพอยู่บ้างถ้าหากว่าชนิดที่เลวร้ายแต่ว่ามันก็ยังได้ประสิทธิภาพอยู่อาจจะมีการลดลงบ้าง
ม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเทียบกับ ผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยถ้าหากว่า มันเป็นอย่างที่เขาเชื่อกันซึ่งยังไม่มีปรากฏเป็นหลักฐานชัดเจนว่าทำให้เกิดความรุนแรงและเสียชีวิตมากขึ้นเนี่ยผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยจะเกิดอันตรายมากกว่าเยอะเลยครับ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม คุณหมอกำลังจะหมายความว่าถ้าคนที่มีการฉีดวัคซีนแล้ว
คุณหมอค่ะ
อาการอาจจะไม่หนักมากถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะติดเชื้อมาจากสายพันธุ์ใดก็ตาม
ใช่ครับถูกถูกครับเพราะว่าไอ้วัคซีนในตอนหลังๆเนี่ยเขาก็ฉีดเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือว่าต้องการลดความรุนแรงของโรคลดอัตราการเสียชีวิตครับ
อืม ค่ะ อ
คุณหมือขาในระลอกแรกและระลอกที่สองคนที่ติดโควิด
ม
สิบเก้า อาการเบื้องต้นของเขาก็คือมีไข้สูง
ค่ะ
มีถ่ายท้องบ้างเล็กน้อย มีไอแห้ง แล้วพวกสายพันธุ์ใหม่ๆที่เข้ามาในประเทศไทย มันทำให้อาการเหล่านี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือว่ามีอาการเพิ่มเติมยังไงได้บ้างคะ คุณผู้ชมจะได้สังเกตอาการตัวเองด้วยค่ะ
ก็มันจะมีอาการที่คล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ระยะเวลาที่มันทำให้เกิดความรุนแรงเนี่ยมันสั้นลง นะครับเช่นการติดเชื้อเนี่ย
อืม
ในสายพันธุ์ใหม่ๆในช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็บอกว่ามัน transmit คือการแพร่เชื้อหรือการติดเชื้อเนี่ยมันเร็วขึ้นเร็วกว่าเดิมนะครับเพราะนั้นก็บางครั้งเนี่ยอาจจะรับเชื้อมาไม่นานก็เชื้อลงปอดก็ทำให้กลายเป็นผู้ป่วยหนักต้องเข้า
ค่ะ
ไอ ซี ยู แล้วก็มีเสียชีวิตตามมาครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่คนบอกว่ากังวลเหลือเกินว่าตัวเองเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่าไปตรวจดีกว่าแต่ระหว่างรอการตรวจหลายคนออกไปใช้ชีวิตข้างนอกตามปกติ
อืม อืม ค่ะ
คุณหมอคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ
โอ้ตรงนี้อันตรายมากแล้วเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในกรณีถ้าหากว่าเขาไปตรวจเนี่ย ก็แสดงว่าเขาจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า พี ยู ไอ อาจจะเป็นมีอาการนะครับเป็นเป็นกลุ่มที่หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าไปสัมผัสโรค
ค่ะ
แล้วก็เกิดความกังวลใจก็ต้องการไปตรวจ
ค่ะ
ผู้ที่สัมผัสโรคเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ เพราะนั้นถ้าหากว่าเขาไป ออกไปในพื้นที่สาธารณะไปพบปะผู้คน นะครับไอ้ตรงนี้ถ้าหากว่าเขามีเชื้ออยู่ในตัวโดยเฉพาะเชื้อในสายพันธุ์ที่เราเรียกว่าสายพันธุ์ต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ทางศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่า variant of concern
ค่ะ
ครับก็คือสายพันธุ์ที่สร้างความกังวลใจ นะครับอันแรกก็คือ
ค่ะ
variant of interest คือให้ให้ความสนใจก่อนไอ้ตอนนี้เนี่ยทุกตัวที่ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอินเดีย แอฟริกาใต้แม้กระทั่งบราซิลนะก็เป็น สายพันธุ์ที่สร้างความกังวลใจทั้งสิ้นพวกนี้อาจจะอาจจะนะครับก็คืออาจจะมี
ค่ะ
ค่ะ
ความรุนแรงมากกว่าไอ้สายพันธุ์เดิมตั้งแต่สายพันธุ์อู่ฮั่นเป็นต้นมาครับ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
งั้นแปลว่าถ้า คนที่ไปตรวจเชื้อหาเชื้อโควิด สิบเก้า ระหว่างรอผลควรจะกักตัวเองอยู่ในบ้านถูกต้องไหมคะ
ครับถูกต้องครับอันนี้แน่นอนเลยฮะเพราะว่าอันนี้เท่ากับ ที่เขาบอกว่าช่วยชาติฮะก็คือการหยุดการแพร่เชื้อแม้กระทั่งคนเดียวจากเราเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถช่วยชาติได้แล้วนะครับเพราะว่าการระบาดเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะเป็น
ค่ะ
super spreader ระบาดออกไปในวงกว้างกว้างมาก
ค่ะ
อืม
ก็ได้ครับ
ค่ะคุณหมอ
คุณหมอคิดว่าตรวจสักกี่ครั้งดีเราถึงจะมั่นใจว่าว่าเราไม่เป็นโควิดแน่ๆล่ะ
ก็
สำหรับค่ะ
ไอ้การตรวจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอยู่ดี อยู่ดีๆแล้วก็ไปตรวจนะครับเพราะว่าการทำเช่นนั้นเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากการตรวจที่เป็นการตรวจมาตรฐานในปัจจุบันก็คือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งทุกท่านคงทราบดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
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 มันเป็นการตรวจที่ เรียกว่าใช้ต้นทุนสูงมาก ก็เรียกหลายพันบาทนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการตรวจบ่อยๆโดยไม่จำเป็นเนี่ยมันเป็นการสร้างภาระแล้วก็สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเราสัมผัสโรคเรามีความเสี่ยงที่จะมีอาการที่จะรับเชื้ออันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับก็อาจจะมีความจำเป็นถาม
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่า ตรวจถี่แค่ไหนก็ในระยะกักตัวเราก็ประมาณสิบสี่วันอันนี้ทุกท่านก็ทราบแล้วนะครับในสิบสี่วันเนี่ยก็เริ่มเริ่มตรวจหาเชื้อก็วันที่ห้านะครับอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณวันที่สิบหรือวันที่สิบสี่ซึ่งก็คิดว่าในจำนวนสองหรือสามครั้งนี้ก็น่าจะพอครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอคะ อยากให้คุณหมอฝากถึงประชาชนนะคะ ว่าหลายคนเชื่อว่ายังมีความกังวลในการที่จะไปฉีดวัคซีนแล้วกังวลถึงผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สักหน่อยค่ะ
คือวัคซีนยังไม่มานะครับไอ้การฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะลดความสูญเสียโดยเฉพาะในผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรค
ค่ะ
เจ็ดโรคนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะควบคุมโรคมันก็ต้องฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดซึ่งมันคงอีกใช้เวลาอีกนานหลายเดือนนะครับในระหว่างนี้เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุด ในการควบคุมโรคนอกเหนือจากการฉีดวัคซีนก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคมก็คือการไม่ออกไปไหนอยู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ที่เราที่เขาบอกว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหรืออยู่บ้านครับ
ค่ะ
ไม่ออกไปไหนโดยไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็สามารถที่จะช่วยหยุดการระบาดของเชื้อได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการที่เราไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยมันลดการแพร่เชื้อได้เป็นอย่างดีนะครับ
อื
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีความจำเป็นเพราะในระยะนี้เนี่ยการระบาดการแพร่เชื้อเนี่ยอยู่ในอัตราที่ยังอยู่ในอัตราที่สูงมากอยู่ครับ
ม ค่ะ อืม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ นายแพทย์เจตศิรธารานนท์ประธานคณะกรรมการการสาธารณสุขวุฒิสภาค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกไปว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นั้นมีความน่ากลัวเท่าๆกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะอังกฤษ เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในช่วงสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างสูง
ค่ะ
ก่อนที่เราจะฉีดวัคซีน เว้นระยะห่างค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ปฏิบัติตัวแบบนี้จะทำให้คุณห่างไกลจากโควิด สิบเก้าค่ะ
ถูกต้องนะคะ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าค่ะ มาดูแลดูแลตัวเองอีกครั้งนะคะ ให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ใครไม่อยากตกเทรนด์ฟังทางนี้ ครั้งแรกของไทยเดนมาร์ก โยเกิร์ตพร้อมดื่มปราศจากไขมันกลิ่นเสาวรสผสมบุก ตราไทยเดนมาร์กชิลดี ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลน้อยกว่า หาซื้อได้แล้ววันนี้
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงต้นรายการว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานเอ่ยวันนี้อีกหนึ่งตัวเลือกค่ะที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณได้นั่นก็คือสมุนไพรอะโรเวล่าหรือว่าว่านหางจระเข้แต่เจ้าตัวสมุนไพรนี้จะดูแลเราได้อย่างไรบ้างต้องมาถามจากอาจารย์มานิตวราภาคค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านสวัสดีครับครับฮะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
โควิดมันน่ากลัวนะอาจารย์
น่ากลัวน่ากลัวแน่นอนนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ระบาดทั่วโลกนี่รุนแรงนะดู
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ข่าวทุกวันเนี่ยเรียกว่าใจตกเนาะจิตตกนะครับแต่อย่างไรก็ตามผู้ที่ควรสนใจในเรื่องของโควิดเนี่ยมากเป็นพิเศษนะก็
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
คือผู้ที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวาน
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเบาหวานเนี่ยนะฮะคนเป็นเบาหวานกับคนเป็นไม่ได้เป็นเบาหวานเนี่ยก็มีโอกาสติดเชื้อโควิดเนี่ยเหมือนกัน
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าติดเข้าไปแล้วคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะมีความรุนแรงเนี่ยมากกว่า นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า
อืม
คนเป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะมีภูมิต้านทานเนี่ยต่ำกว่าคนปกติ
ค่ะ อ
อืม
นะฮะแล้วก็เชื้อโควิดเนี่ยนะฮะ
ื ม
เป็นเชื้อที่เชื้อโรคที่เป็นไวรัสที่มันเติบโตเจริญเติบโตได้ดีในเลือดที่เป็นเบาหวาน
อ๋อ
อ๋อ
อ่ามันคือ
แปลว่าถ้าคนที่เป็นเบาหวานมีโอกาสที่จะอาการหนักถึงขั้นเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ไม่ได้เป็น
หนัก ใช่ใช่
แล้วจะติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกไหมคะ
ติดเชื้อนี่มีโอกาสติดเท่ากัน
อ๋อติดเท่าๆ
นะ
อืมค่ะ
กันแต่อาการจะมักจะรุนแรงกว่า
ครับ แต่ว่าอาการก็รุนแรงนะฮะเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเราไม่มีเบาหวานเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ติดเข้าไปเนี่ยภูมิต้านทานเรายังพอจะประทังไว้ได้
อ๋
ค่ะ
แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ยภูมิต้านทานของเขาเนี่ยมันต่ำกว่าคนทั่วไป
อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไวรัสเนี่ยมันไปเติบโตในในเลือดที่มันมีน้ำตาลเยอะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
อาจารย์ค่ะ
ทุกท่านจึงต้องสนใจเรื่องเบาหวาน
อย่างนี้หมายความว่าเราต้องคุมเบาหวานของเราให้ได้ให้ได้ดีที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะฮะ อ๋อแน่นอนแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเราต้องไปตรวจเลือด
ค่ะ
ค่ะ
นะก็คือไปพบคุณหมอ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อดข้าวอดอาหารสักแปดชั่วโมงเนี่ยนะฮะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเจาะเลือดดูนะฮะก็จะพบว่าถ้าหากว่า ตัวเลขออกมาเนี่ยนะ เกินหนึ่งร้อยเนี่ยเราต้องสนใจแล้วนะฮะว่าเอ๊ะเราควรจะทำไงดีบ้างนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ย ตรวจออกมาสองครั้งสามครั้ง ก็เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหก
ค่ะ
บางคนไปถึงสองร้อยนะฮะ
โอ้โห
อันนี้คือเป็นเบาหวานแล้ว
ค่ะ
นะอย่าไป
อ๋อ
อย่าไปคิดว่าไอ้ฉันเป็นหรือไม่เป็นอันนี้เป็นแล้วนะฮะ
ค่ะ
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 เพราะฉะนั้นก็จะต้องควบคุมดูแลเพราะว่าเบาหวานเนี่ยเขาเมื่อเป็นแล้วเนี่ยเป็นไงฮะเขาจะเขาจะหายไหม เขาไม่หายเนาะ
อืม
เขาต้องรักษาทั้งชีวิตใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
ดูแลกันไปตลอดเลย
ไปไหนเขาไม่ไปไหนเขาจะอยู่กับเรา
มันเป็นโรคเรื้อรังเนาะ
เป็นเพื่อน
นะเขาอยู่กันเป็นเพื่อน
ค่ะ
เป็นเพื่อนซีเราเลย
เรานะฮะเขาจะอยู่กับเราตลอดไป
<laughs> เราไม่ได้อยากได้เขาเลย ค่ะ
นะถึงแม้เราไม่ต้อนรับเขาก็จะมาอยู่กับเรา
แล้วอย่างนี้ทำยังไงล่ะคะอาจารย์ขา
ค่ะ
คือเราจะต้องสนใจเรื่องเบาหวานเพราะว่าเบาหวานเนี่ยเขาจะเป็น ผู้นำโรคต่างๆตามมา
ค่ะ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลข้างเคียงก็คือเรื่องของโรคหัวใจ
อ้อ
โอ
ค่ะ
้
โรคไตวาย
พาเพื่อนมา
ค่ะ
นะถูกต้องนะ
อีก
เออ
โอ้โฮ
ฮะแล้วก็โรคแผล
ค่ะ
นะแล้วก็การอักเสบ
ค่ะ
นะแล้วก็ตาสายตาของเราก็จะพร่าแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นตาบอดได้นะ
โอ้
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเบาหวานเนี่ยจะต้องหนึ่งคือพบแพทย์
โฮ ค่ะ
ค่ะ
สองก็คือดูแลตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทานอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
นะพวกเรานี่ชอบไหมฮะของหวาน
ชอบมาก
ชอบค่ะ
ชอบมากนะฮะของ
ค่ะ
มันทำให้
ค่ะ
หวาน
เราเจริญอาหารค่ะ
นะบางคนก็ชอบแอลกอฮอล์เนาะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็นอนดึก
อ
นะพักผ่อนไม่พอืและ
ค่ะ
ม
ไม่ออกกำลังกายอันนี้ก็เราจะต้องดูแลแต่ด้วยนี้เราออกกำลังกายพักผ่อนให้พอแล้วก็ควบคุมเรื่องอาหารแล้วจะต้องเสริมด้วยอะโลเวล่าที่อยู่ต่อหน้าเราตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะโลเวล่าเนี่ยนะฮะเขามีส่วนช่วยนอกจากการทานยาของหมอคุณหมอแล้วเนี่ยเราจะต้องทานอะโลเวล่าเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกวันเช้าเย็น
มันช่วยยังไงคะอาจารย์
มันช่วยยังไงเพราะว่าอะโลเวล่านี่เขามีสารอาหารสองร้อยชนิด
ค่ะ
มีวิตามินมีแร่ธาตุมีสิ่งที่เป็นจำเป็นต่อร่างกายนี่ครบหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีสารอาหารที่เรียกที่เรียกว่ากลูโคมานัน
โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ
อืม
สารอาหารตัวนี้เนี่ยนะฮะจะซับเอาส่วนเกินของน้ำตาลออกจากเลือดนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นเพราะระดับน้ำตาลมันจะค่อยๆลดลง
อื ม ค่ะ
อืม
ไปดูผลการวิจัยของศาสตราจารย์อากิระยากิ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะกราฟนี่เวลาผ่านไป
อ๋อ
สองสามสัปดาห์สี่สัปดาห์
ลดลงค่ะ
กราฟมันลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะไตรกลีเซอไรด์ไขมันก็ลงมาเรื่อยๆนะ
อ๋
อ้อ
มันลงมาเพราะอะไรเพราะว่าอะโลเวล่าเนี่ยเขามีส่วนนะทำให้
อ
blood flow ดีขึ้นระดับน้ำตาลลดลงแล้วก็ไขมันในเลือดมันลดลงด้วย
ค่ะ อ๋อ มันไม่ได้ช่วยแค่น้ำตาลนะ
ค่ะ
ไขมันต่างๆ
ไขมัน
มันช่วยตัวอื่นๆ
ไตรกลีเซอไรด์ก็ลด
ถูก
ด้วย
ลงอีก
ต้องเพราะว่าน้ำตาลไขมันนะฮะแล้วก็การอุดตันต่างๆในหลอดเลือดเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มันมาจากการเป็นเบาหวานทั้งสิ้นนะ
ค่ะ อ๋อดังนั้นก็ช่วยในเรื่องของคอเลสเตอรอล
ค่ะ
แล้วก็โรคเกาต์ต่างๆ ก็ช่วยสิคะ
ถูกต้องฮะ
อาจารย์
ค่ะ
แล้วก็การอักเสบครับ
คะ ต้องคนเป็นโรคอย่างเดียวถึงจะทานได้หรือเปล่าคะ
คนเป็นโรคนี่ทานต้องทาน
ค่ะ
นะฮะคุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้วต้องทานแล้วก็พวกเราที่ไม่เป็นโรคก็ต้องทานนะ
ค่ะ อืม
ทานได้
เพราะว่าอะไรเพราะมันไปเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงขึ้น
อ๋
ค่ะ
นะแล้วก็มันจะทำให้การขับถ่ายดีขึ้นนะฮะ
อ
ค่ะ
สายตาก็ชัดแจ๋วขึ้นนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ระดับน้ำตาลก็ค่อนข้างจะคงที่
อ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นจึงอยากจะแนะนำเพราะว่ามันผ่านการพิสูจน์ทั้งทางด้านผู้ที่ทานเป็นประจำอย่างตัว
ื ม
ค่ะ
ผมนี่ทานประจำ
ค่ะ
ค่ะ
นะมันมีส่วนดีมากมาย
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็อย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นส่วนดีแล้วคนส่วนน้อยรู้จักก็คือเรื่องของเส้นผมนี่ก็จะแข็งแรง
ค่ะ อ
อา
มันร่วงน้อยลงแล้วก็ผมก็ดำขึ้น
๋อ
โอ
อ่านี่ควรจะทาน
อ๋อ อัน้นี้ชอบเลยอันนี้ชอบเลย
จึงอยากจะขอให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะรีบสั่งมาเพราะมีโปรโมชั่น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสั่งมาสองเราแถมหนึ่ง
อื
โอ้
ม
นะฮะในราคาพิเศษมากเหลือ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นโปรนี้เป็นโปรที่พิเศษสำหรับทุกท่านต้องรีบโทรมานะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ นะครับและก็ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า หก เก้า สี่ ดูบนหน้าจอนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ
ไปที่ Facebook ก็ได
ติดต่อโทรมาได้ครั้บ
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
Facebook อะโลเวล่าปาหว่องเต้ เอาง่ายๆเลย
อ่า
คุณเห็น คิว อาร์ code หน้าจอไหมคะ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนเลยนะคะโปร
ค่ะ
ฮะ
นี้ให้อาจารย์ย้ำโปรอีกรอบหนึ่ง
โปรนี้ก็คือซื้อสองแถมหนึ่งแล้วจะส่งไปทั้งหมดสามขวด
สามขวด
ฮะแต่เราจะคิดราคาเพียงสองขวด
อืม ค่ะ
ก็คือ
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทเท่านั้นเอง
อาจารย์ขาถามหน่อยค่ะ
ครับ
แล้ววิธีการทานยากไหมคะทานยังไงคะ
ฮะ วิธีการทานนี้ทานครั้งละสี่สิบซีซี นะฮะ
แก้วช็อตแก้ว
สี่สิบซี
ที่มี
ช็อต
ซีก็คือหนึ่งช็อต
ไว้ให้ใช่ไหมคะ
มีไว้ให้แล้วก็เช้าเย็นตอนท้องว่าง
อืม อ๋อ กินง่ายๆนะคะ
ฮะแล้วเขาก็ไม่มีไม่มี side effect ในเรื่องว่าทาน
ค่ะ
ทานยาเบาหวานแล้วจะทานได้ไหมทานได้เลยครับ
ทานได้ทุกอย่าง
คือทานคู่กันไป
เพราะว่า
ปกติ
ได้
เขาเป็นพืชนะเขาไม่มีผลที่จะไปเป็น
อืม ค่ะ
side effect อย่างอื่นมีแต่ส่งเสริมให้สุขภาพดีขึ้นครับ
ค่ะ ขอเน้นย้ำโปรอีกสักทีนะคะ ปกติราคา หนึ่ง ขวด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้โปร สอง แถม หนึ่ง คุณจ่ายเพียง สองพันห้าร้อย บาท รับไปเลย สาม ขวดนะคะ โทรเข้ามาที่ศูนย์
นี่
แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า หก เก้า สี่ หรือว่า Facebook อโรเวล่าปาวงเต้ จะง่ายที่สุด สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอเลยโหวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณฮะ
มากๆนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
ให้
ขอบคุณ
ครับ
ความรู้กับเรา
อาจารย์นะค
สวัสดีครับ
นะคะให้พวกเรา
ะ
สวัสดีครับ
แข็งแรงขึ้นรีบสั่งกันเข้ามานะคะแต่วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการห้าเช้าเล่าเรื่องกันแล้วนะคะ
ครับผม
เจอกับเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ